สำหรับสำหรับเอ่อเรื่องของตลาดงัวนะครับสำหรับอยู่นี่คือผมเนี่ยเป็นเป็นเหมือนว่างัวต้นน้ำเลี้ยงเลี้ยงเพื่อเพื่อที่จะขายลูก
ครับ
เพื่อเพื่อที่จะขายลูก มันเป็นสิ่งที่ดีก็คือเลี้ยงงัวเนี่ยอาชีพเนี่ยมันมันสามารถกำหนดราคาขึ้นมาได้เอง
อืม
ก็คืออ่างัวตัวนี้ กันเกิดว่ามันงามหรือมันดีสีมันดีจังซี่เราสามารถกำหนดราคาขึ้นมาเองได้ว่าเออเราสิขายสามหมื่น
ครับ
สี่หมื่นจังซี่นะครับ
อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็อยู่ที่บ้านนาดีนะครับตำบลยางสักนะครับอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องมาคุยกับอดีตผู้จัดการร้านพิซซ่าครับเพิ่นมาอ่าได้เลี้ยงงัวนะครับแล้วก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับมื้อนี้เฮาสิมาฟังแนวคิดของเพิ่นนะครับว่ามีแนวคิดจั่งใดจั่งได้ตัดสินใจออกมาเลี้ยงงัวนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเพิ่นนำกันนะครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวนะครับ
อ่าผมชุมพลบัวแดงครับอ่าปัจจุบันกะอยู่บ้านนาดีครับตำบลยางสักอำเภอม่วงครับเอ่อแต่ก่อนกะเฮ็ดงานเป็นลูกจ้างบริษัทนะครับลูกจ้างบริษัทของอ่าอยู่ในเมืองนะครับก็คือเฮ็ดงานกะประมาณยี่สิบปีนะครับ
ครับ ครับ
กะรู้สึกว่าถึงจุดอิ่มตัวก็เลยก็เลยผันตัวเองออกมาอยู่กับครอบครัวครับมีเวลาให้กับครอบครัวแล้วก็อยู่กับธรรมชาติประมาณนี้ครับ
ครับ
อยู่
ครับ อ่าบัดนี้พี่มีแนวคิดจั่งใดครับจั่งได้หันมาเลี้ยงงัวนี่ครับ
ก็มองว่าเรื่องของการเลี้ยงงัวคือมันเป็นวิถีชีวิตของคนของคนอีสานหรือว่าอ่าพื้นฐานของครอบครัวมาอยู่แล้วก็คือถามว่าได้เฮ็ดเองโดยตรงบ่ก็ก็ว่าว่าบ่ได้เพราะว่ามันมีพื้นฐานมาอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเรามาต่อยอดเพิ่มซื่อๆ
ครับ
ต่อยอดเพิ่มขึ้นมา
ครับ
เพื่อให้มันเพื่อให้มันดีกว่าเก่าหรือว่าขยายออกให้มันใหญ่กว่าเก่าจั่งซี้นะครับ
อืม จากครอบครัวที่เคยเลี้ยงอยู่แล้ว
แม่นครับครอบครัวเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอยู่แล้ว
อาจอาจอาจจะเฮ็ดบ่หลาย อาจจะเฮ็ด
แม่นตัวสองตัวจั่งซี้นะ
ตัวสองตัว ครับ บัดนี้เราก็เลยได้มาปรับปรุงเนาะ
ครับก็มาปรับปรุง
ปรับ ปรับปรุง บัดนี้แนวทางการเลี้ยงนี่เราเลี้ยงแบบใดน้อ
แนวทางการเลี้ยง
ครับ
ก็โดยปกติผมก็เลี้ยงงัวก็บ่เชิงเป็นงัวใหญ่เป็นเป็นบราห์มันบราห์มันลูกผสมนี่แหละครับ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเราเราเราเพิ่งเริ่มต้น
ครับ
เพิ่งเริ่มต้นอ่าในการเฮ็ดเหมือนเริ่มต้นจากศูนย์ขึ้นมาจั่งซี้แล้วก็มาเพื่อต่อสายพันธุ์เอาประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ บัดนี้พี่มีแนวคิดจั่งใดในการเลือกซื้อแม่พันธุ์เข้ามานี่ครับ
เลือกซื้อแม่พันธุ์
แม่นครับ ส
สำหรับ
ครับ แบบสเปกเรานี่ต้องเป็นแบบใดจั่งซี้นะครับ
สำหรับผมถามว่ามีมีมีสเปกบ่แต่ว่าคือสเปกในใจมันก็มีอยู่คือก็คืออยากได้งัวแดงน่ะโดยโดยปกติโดยพื้นฐานทั่วๆไปอ่าคนส่วนมากก็ถามหาเวลาเวลาจะซื้อจะขายเนี่ยโอ้ยงัวแดงงัวแดงสินะแต่ว่าก็คือจริงๆก็คือได้งัวโครงใหญ่หรืองัวงัวบ้านๆมันก็มีมันก็มีหลายรูปแบบ
ครับ ครับ อืม
ผมผมบ่ทันได้ฟันธงลงไปเลยว่าสิเอาบราห์มันเลือดร้อยหรือเลือดสูงโดยตรงเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับข้อจำกัดของเรานำ
ครับ
เรื่องของทุนเรื่องของสภาพหลายๆอย่างนะครับก็คือต้องเริ่มต้นจากนี่แหละก็คือเป็นพวกลูกผสมมาก่อนเราก็มาคอยผสมเอาจั่งซี้นะคอยเริ่มต้นไป
อืม อืม ครับ ก็แน อ่า แนวคิดของพี่ก็คือ อ่า ขอให้มีงัวเข้ามาก่อน
แม่นขอให้มีงัวเข้ามาก่อน
ครับ จั่ง อ่า เริ่มพัฒนาไปเรื่อยเรื่อย
แม่นครับ
ครับ จะเป็นเลือดร้อยหรือว่าเป็น เอฟ เป็นหยังก็ค่อยว่ากันไป
แม่นครับ
อันนั้นคืออนาคตที่วางแผนเนาะ
ครับ
เอาย้อนไปบัดนี้คิด คิดจั่งใดเราทำงานยี่สิบปีนี่จั่งได้ตัดสินใจมื้อลาออกนี่คิดจั่งใด
ก็ <laughs> ก็หลายๆอย่าง
คิดว่า สิรอดบ่มาเลี้ยงแบบนี้รอดบ่
เอ่อก็ก็ก็พยายามอยู่ครับพยายามคือก่อนที่เราจะมาเราก็พยายามศึกษาศึกษาเบิ่งว่ารูปแบบการเลี้ยงหรือว่าคนที่เคยเลี้ยง
ครับ ครับ
แล้วก็มีหมู่มีพวกที่รู้จักกันก็เออแนะนำถามเขาสอบถามเขาเออเป็นจั่งใดควรจะเป็นแนวใดแล้วบัดท้ายเราก็มากลั่นกรองเอาแล้วก็ตัดสินใจตัดสินใจว่าเออคิดว่ามันน่าจะได้
อืม ครับ
มาเปรียบเทียบเมื่อเมื่อเรามีเรามีสินค้าหรือเรามีของพวกนี้แล้วเราก็มาผลิตเอาแล้วก็ตีค่าเฉลี่ยมันก็น่าจะอยู่ได้นะครับประมาณนี้
อืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของครอบครัวนำหั้นล่ะเพราะว่าบางเทื่อเราเฮ็ดงานเราเราบ่ได้อยู่ในนี้บ่ได้อยู่กับบ้านโดยตรงก็อยู่ในเมืองก็โดนโดนออกมาเที่ยวหนึ่งซี้นะ
ครับ
แต่ว่าอยู่นี่ก็คือได้ออกมาก็มาอยู่นำครอบครัวนำอยู่นำชีวิตลางเทื่องานมันก็หลายอย่างคือว่านั่นล่ะโดยโดยโดยปกติของงานเรื่องของการทุ่มเทเรื่องนั้นมันก็ต้องมีนะครับ
อืม ครับ อ่า บัดนี้ขอย้อนถามอีกนิดหนึ่งบัดนี้เราออกจากงานแล้วบัดนี้มีรายได้จั่งใดในการมาเฮ็ดจั่งซี้
รายได้
ครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือถามว่ามันมันเป็นชิ้นเป็นอันบ่มันก็ยัง
ครับ
แต่ว่าอนาคตมันคิดว่ามันน่าจะได้น่าจะได้เพราะว่าโดยเฉลี่ยเราเลี้ยงงัวจั่งซี้ณคือณปัจจุบันเนี่ยผมมีงัวอยู่ประมาณเจ็ดแปดตัวเนี่ย
อืม ครับ
อ่าปีหนึ่งก็ได้ประมาณแสนกว่าๆอ่ามาคิดค่าเฉลี่ยลงแล้วมันก็เดือนละสี่พันห้าพันถามว่ามันคุ้มบ่แต่แรกมันก็บ่คุ้ม
อืม ครับ
อ่าแต่ว่าบาดนี้คันเกิดว่าเรามีจั่งซี้แล้วคือปีหน้านี่ออกมานี่ประมาณห้าตัวหรือหกตัวจั่งซี้ถามว่ามันเป็นเงินบ่มันก็เริ่มเป็นเงินแต่ว่าเงินม้วนนี่ก็คือเป็นงัวเราเบิดแล้วจั่งซี้นะเออเราซื้อมาเหมือนเราเราไปกู้ยืมเงินมาแล้วเราก็ผ่อนเรียบร้อยที่เหลือก็คือตัวกำไรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็บ่ได้เฮ็ดแค่เลี้ยงงัวอย่างเดียวเราก็เฮ็ดแนวอื่นนำเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอันนี้ไปประมาณนี้ฮะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ก็เท่าเท่ากับว่าเลี้ยงงัวนี่เป็นเงินเก็บเนาะ
แม่นครับก็เป็นเงิน
คันเป็ดไก่นี่คือเป็นเงินใช้
เงินใช้อ่าเงินใช้รายเดือนอ่ารายเดือนรายวันประมาณนี้
เงินใช้รายวันจั่งซี้เนาะ แม่นครับตัวนี้ก็
เป็นอาชีพเสริม
ครับอ่าตอนตอนนี้เรามีผลผลิตอยู่จักตัวก็งัว
ปีนี้มีอยู่สี่ตัวครับ
สี่ตัว
ปีนี้คือคือออกลูกมาสี่ตัว
อ๋อ
แต่ว่าปีหน้านี่ประมาณประมาณหกตัวคิดว่าน่าจะได้หกตัว
ปีหน้าก็สิได้หกตัวก็รวมกันผลผลิตก็สิบ
แม่นครับ
สิบตัวภายในสองปี
แม่แม่นครับ
ภายในสองปีกับแม่บอกนี่เท่าใดครับมีแม่บอกแม่พันธุ์เท่าใดก็
ตอนนี้ตอนนี้แม่บอกผมมีอยู่หกตัว
หกตัว
แม่นครับปีหน้าก็จะเพิ่มเข้ามาอีก
อืม
สินะครับก็คือเฮาเฮาจะเอาลูกตัวที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยตัวใดมันดีเฮาก็เก็บไว้
ครับ
ตัวใดที่มันมันบ่ดีหรือว่าเฮาบ่อันนี้เฮาก็ปล่อยออกไปจังซี่นะครับหรือว่าหาคัดเลือกแม่พันธุ์ตัวอื่นเข้ามา
อืม ครับ
จังซี่นะครับ
ครับบัดนี้การเลี้ยงงัวของเราเราเลี้ยงเป็นแบบใดครับ
อ่าสำหรับวิธีการเลี้ยงงัวของผมณปัจจุบันนี่ก็คือจะเน้นเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของต้นทุนของเราเองคือเราจะปลูกหญ้า
ครับ
ปลูกหญ้าเองปลูกหญ้าเองแล้วก็ถามว่าใช้หัวอาหารบ่เราก็ใช้แหน่แต่ว่าก็บ่ได้ลงทุนหลายขนาดนั้นแต่ว่าหลักๆก็คือหญ้าเพราะว่าเราปลูกหญ้าไว้มีพื้นที่ปลูกหญ้าก็พอสมควรนะครับ
อืม ครับก็ถือว่าเพียงพอ
เอ่อ ครับคิดคิดว่าเพียงพอเพราะว่าอ่ายามยามคือฤดูแล้งจั่งซี้เราบ่ได้ทำนาแล้วเราก็เปลี่ยนจากที่นาพวกเนี้ยเป็นที่ปลูกหญ้า
อืม
ก็เพียงพอแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคือฤดูธรรมชาติหรือฤดูฝนเนี่ย
ครับ
มันก็มีหญ้าธรรมชาติค่อนข้างที่จะหลาย
อืม
ซึ่งซึ่งเราบ่ต้องลงทุนอิหยังหลายนะครับอย่างมากก็น้ำมันตัดแค่นั้นในการลงทุนในการหา
ครับ อืม ครับก็คือวิธีการเลี้ยงเนาะกับอันเน้นเป็นธรรมชาติ
แม่นครับก็
ครับบ่ได้บ่ได้ใส่หัวอาหารหลาย
ก็คือ ก็บ่ได้ใช้แต่ว่าถามว่าใช้บ่ก็ใช้อยู่แต่ว่าเป็นเป็นเป็นส่วนเสริม
ครับ อืม
ส่วนเสริมเราแต่ว่าคันเกิดว่าเราใช้แต่หัวอาหารอย่างเดียวมันก็เพิ่มต้นทุนของเราขึ้นมาหลายกว่าเก่าจั่งซี้นะครับคันเกิดว่าจะเลี้ยงจริงๆมันก็มันก็ควรจะมีหญ้าหญ้าที่เป็นหญ้าปลูกนะครับเตรียมเตรียมพร้อมไว้สำหรับการเลี้ยงนะครับจั่งบ่ต้องฉุกละหุกเพื่อมื้อหนึ่ง
ครับ ครับ
หญ้าบ่ขึ้นหญ้าธรรมชาติบ่มีคือยังหน้าแล้งเนี่ยแทบจะหาบ่ได้เลยจังซี่นะครับ
ครับ
เออก็คือเฮาก็ต้องมีต้องมีสำรองไว้เอาง่ายๆ
อืมครับอ่าอย่างผู้จัดการนี่เป็นมือใหม่บ้านนี้การเลี้ยงงัวมาเลี้ยงงัวจั่งซี้เรามีปัญหาหยังบ่ครับประสบปัญหาหยังบ่
ก็เอ่อมีมีมีพอสมควรครับเรื่องของปัญหาเรื่องของคือคือโดยโดยที่เฮาอ่าเรียนจบมาแล้วเฮาก็ไปทำงาน
ครับ
โดยประสบการณ์ของการเลี้ยงเนี่ยแทบจะบ่มีเลยคือเริ่มต้นจากศูนย์
อืม
บาดนี้เฮาเฮ็ดจังไดบาดนี้เฮาก็อาศัยจากคนที่ฮู้
ครับ
คนที่ฮู้มีพวกอ่าเครือข่ายอ่าในการปรึกษาในการสอบถามหรือว่าเอาเขาเป็นตัวอย่างไปเบิ่งงานจังซี่นะครับอืมประมาณประมาณว่าเออคันเกิดว่าเฮาอยากฮู้อิหยังหรือแนวทางการเลี้ยงเขาคือยังฟาร์มใหญ่ๆจังซี่
ครับ อืม ครับ
โดยโดยปกติแล้วผมจะไปเบิ่งงานอยู่หัวเรือนะครับอยู่ของเสี่ยม่วนฟาร์มนะครับมีหยังกะปรึกษาเพิ่นถามเพิ่นสอบถามเพิ่นว่าเออเอ่อแนวทางการเลี้ยงเพิ่นเพิ่นเป็นแม่แนวใดก็คือเฮ็ดจังไดจังซี่ได้คือเพิ่นจังซี่
อ๋อ อ๋อ
เออคือคือเริ่มต้นก็สอบถามเออเนี่ยเป็นจังซั่นจังซี่เพิ่นก็ให้คำแนะนำค่อนข้างที่จะที่จะดีดีเลยแหละครับคือว่าเข้าใจง่ายแล้วก็มีวิธีการแนะนำนะการถ้ามีปัญหาคืออย่างตอนนี้ก็คือช่วงนี้ก็คือโรคระบาดก็พอสมควร
ครับ อืม ครับ ครับ
เฮากะนี่ล่ะก็มีเครือข่ายมีอ่าเพื่อนฝูงจังซี่นะแนะนำแล้วก็สอบถามจังซี่คือยังคือยังฟาร์มใหญ่เพิ่นฟาร์มเสี่ยม่วนเนี่ยเฮาก็เพิ่นให้คำแนะนำนะครับมีผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นก็แนะนำกันมา
อืม ครับ อ๋อว่าเราอ่าอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นเราต้องเฮ็ดจั่งใด
แม่นครับ
จั่งซี้นะครับมีการแลกเปลี่ยนเนาะว่า บอกง่ายๆว่าอ่ามีที่ปรึกษา
แม่นครับมีที่ปรึกษา
มีที่ปรึกษาบ่ได้เฮ็ดผู้เดียว
บ่ได้เฮ็ดผู้เดียวเพราะว่าเฮาเฮาก็บ่ฮู้เฮาก็บ่เคยมีประสบการณ์
ครับ
อ่าต้องต้องถามเพิ่นผู้ผู้เคยมีประสบการณ์มาก่อนโอ้ยเพิ่นโรคแนวนี่เพิ่นเคยเป็นมาแล้วเฮ็ดจังซั่นจังซี่เพิ่นก็ให้คำแนะนำจังซี่นะครับมันก็ง่ายสำหรับเฮาวิธีการสังเกตงัวเป็นโรคงัวนู่นนี่นั่นเออเป็นจังไดอาการเบื้องต้นจังซี่นะ
อืม ครับ
หรือจังไดคันเกิดว่าเฮาบ่ฮู้เฮาก็กิ้งก้างไปถามจังซี่นะมันก็ง่ายนะครับ
อืมครับ
เพราะว่ามีเครือข่ายในการในการช่วยเหลือกันจังซี่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
แม่นครับเป็นสิ่งที่ดี
เป็นมีเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันนะครับแล้วก็เบิ่งอ่าฟาร์มที่เพิ่นประสบความสำเร็จมาเป็นต้นแบบนะครับ อ่า ครับลักษณะคอกของพี่ชุมพลนะครับก็จะเป็นคอกสไตล์โมเดิร์นนะครับหลังคามุงสังกะสีครับแล้วก็ อ่า โครงสร้างภายในนะครับจะเป็นไม้นะครับบวกเหล็กนะครับเฮ็ดผสมผสานนะครับบริเวณด้าน บริเวณด้านรอบๆนะครับก็จะเป็นทุ่งนานะครับบรรยากาศสดใสนะครับมีอ่าโรงสีนะครับเพื่อสีข้าวนะครับได้ห้ามมาเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับอันนี้ ครับพี่สำหรับอ่ามือใหม่อย่างเฮานี่พี่มองอ่าการตลาดงัวมองแบบใดครับ
เอ่อสำหรับสำหรับเอ่อเรื่องของตลาดงัวนะครับสำหรับอยู่นี่คือผมเนี่ยเป็นเป็นเหมือนว่างัวต้นน้ำเลี้ยงเลี้ยงเพื่อเพื่อที่จะขายลูก
ครับ
เพื่อเพื่อที่จะขายลูกมันเป็นสิ่งที่ดีก็คือ เลี้ยงงัวเนี่ยอาชีพเนี่ยมันมันสามารถกำหนดราคาขึ้นมาได้เอง
อืม
ก็คืออางัวตัวนี้ กันเกิดว่ามันงามหรือมันดีสีมันดีจังซี่เราสามารถกำหนดราคาขึ้นมาเองได้ว่าเออเขาสิขาย
ครับ
สามหมื่น สี่หมื่น จังซี่นะครับมัน
อืม
มันมันมันบ่มันขึ้นอยู่กับกลไกการตลาดก็ขึ้นอยู่แต่ว่าก็ก็ส่วนน้อย
ครับ
เออแต่ว่ามันของของมันอยู่ในมือเฮาจังซี่เออเฮาเฮาพอใจสิขายส่ำใดจังซี่นะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่กำหนดราคาขึ้นมาเองค่อนค่อนข้างที่จะที่จะได้แล้วก็ถือว่าถือว่าดีนำนะครับ
ครับ อันนี้ก็คือการตลาดของเฮาเนาะเฮาคิด
แม่นแม่นครับ
ครับอยู่ฟาร์มนี่เพิ่นคิดแบบนี้นะครับอ่าเลี้ยวไปข้างหลังนี่งัวแม่บอกนี่เฮามีวิธีคัดเลือกจั่งใดนี่คือเฮ็ดเห็นเป็นทรงใหญ่ๆงามๆแบบนี้ไหมครับ
ก็ส่วนมากผมก็จะมองถึงถึงโครงสร้างมันแล้วก็วิธีการกินวิธีการกินงัวมันจะมันจะกินอีหยังที่คือจั่งกินหญ้าจังซี่มันจะกินดีกินเบิดจังซี่นะ
อืม ครับ
มันก็เฮ็ดให้โตไวนะครับโตไวใหญ่เร็วนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เอ่อมันก็ลดต้นทุนเฮาในการผสมหัวอาหารหรือเพิ่มหัวอาหารจังซี่นะครับคือกินหญ้ามันก็กินดีคือเอาออกไปกินข้างนอกจังซี่มันก็โอ้กินเบิดกินเกลี้ยงจังซี่นะครับเออมุมมุมมองที่ที่ที่เลี้ยงนะครับ
อืม ครับ ที่ว่าแม่พันธุ์อยู่นี่ต้องเป็นลักษณะแบบนี้
แม่นครับลักษณะ
หนึ่งก็คือกินเก่ง
แม่น
สองโครงสร้างใหญ่
ครับผม
แต่ว่าผมก็เห็นว่าอ่างัวหูหลายตัวอยู่เดะบามันหูยาวนี่ไหมครับ
ครับมันมันก็ลูกผสมมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นมาเพราะว่าเฮาเฮาเฮามีเฮามีต้นทุนอยู่แล้วแต่แรก
ครับ
ต้นทุนคือเออพ่อกับแม่เพิ่นซื้อไว้เด้อจังซี่ประมาณนี้เฮาก็มาต่อยอดเอามันก็มาเป็นแต่กี้ก็คือบ่ได้เลือกว่าแต่มีเงินแน่ก็อ่ะเอาตัวใดก็ส่งที่คือแน่ก็คือเอา
อืม ครับ อืมครับ
นะครับมัน แต่ว่ามันก็คือรุ่นต่อไปมันก็อาจจะพัฒนาขึ้นมาอีกเพื่อเออเขาบอกว่างัวหูสั้นมันดีจังซั่นจังซี่เฮาก็มาเบิ่งในตลาดมันว่าเออมันมันควรจะเป็นแนวใดจังซี่นะครับเฮาก็จังเปลี่ยนรูปแบบเอาจังซี่นะ
ครับ อ๋อขอว่าง่ายๆก็คือย้อนไปกับคล้ายๆอันเก่าเนาะก็คือขอให้แม่มีแม่บอกก่อน
ครับ แม่นครับขอให้มีก่อน
ครับ ครับแล้วเราจะมาปะผสมเอาตามตลาดต้องการ
แม่นครับ
อันนั้นก็คือความความคิดเพิ่นนะครับอ่าสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้พี่ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องชาวงัวของเรา
ก็สิ่งที่อยากจะฝากนะครับสำหรับคนที่มีอาชีพหรือว่ามีงานประจำอยู่แล้ว
ครับ
อ่าก่อนที่จะออกมาเฮ็ดงานจั่งซี้ควรจะมีพื้นที่หรือมีทุนนะครับสำรองในการจัดการพวกนี้ซะก่อนบ่อนว่าปุ๊บปั๊บสิโอ้ยออกมาโลด
ครับ ครับ
มันก็เธอสิมาเริ่มต้นผมถามว่าผมออกมาเรื่อยออกมานี่มันก็หนักบ่ก็หนักพอสมควรหนักหยังเพราะว่าเราบ่เคยเราบ่เคยเฮ็ดมาก่อน
ครับ
ต้องเรียนรู้หลายๆอย่างก่อนที่ออกมาเฮ็ดเพื่อปูทางซะก่อนว่าเออเฮาเฮาวางแผนไว้ซะก่อนหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่มันสิเป็นแนวใด
ครับ
ก่อนที่จะออกมาจังซี่นะครับ
ครับจากคนที่มีเงินเดือนทุกเดือนเนาะ
แม่นครับจาก
บัดนี้จู่ๆเราบ่มีเงินเดือนแล้ว
แม่นตอนนี้
เราสิเอาหยังมาใช้ต้องมีการคิดเผื่อ
ไอ้ครับ มองมองมองภาพให้มันขาดก่อนซะก่อนว่าเออมื้อนี้สิใช้อิหยังระยะระยะเวลาเนี่ยมันก็อย่างต่ำๆก็ปีถึงสองปีในการคืนทุน
อืม ครับ
คืนทุนเนี่ยช่วงระยะเนี่ยเราจะเอาเงินไสใช้จังซี่นะครับ
อืมต้องมีการปรับตัวเนาะ
แม่นก็ต้องมีการปรับตัว
ปรับตัวเจ้าของเองเด้จากมีเงินเดือนใส่นั่นอยากกินนั่นกินนี่สิ้นเดือนต้องรับเงินเป๊ะๆ
<laughs> ครับ โอ้ยครับ ครับเดี๋ยวนี้ก็คือเบาๆลงลงหลายคนคนละเรื่องกันเลยครับคืองานสังคมสังคมแทบจะบ่ได้มีเลยนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าต้นทุนเฮามันบ่ค่อยมีแต่ว่าคันเกิดว่าอีกปีสองปีอ่ะมันผ่านมาแล้วมันเริ่มอยู่โตแล้วงัวพวกเนี่ยจะเป็นจะเป็นเงินเดือนของเฮาเลยเฮาอ่านเอาเลยว่าเดือนเนี้ยเสียหลายปานใด
ครับ อืม อืม ครับ
สินะครับ
กับอันนี้คือแนวคิดเนาะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อ่า
ครับ
อ่าพี่น้องนะครับที่ทำงานอยู่นะครับแล้วก็อยากลาออกมาเฮ็ดคือเพิ่นนี่ก็คือต้องต้องฟังไว้เลยแม่นบ่ต้องฟังไว้เลยนะครับเพราะว่าอ่าจริงๆแล้วมันบ่แม่นอ่ามาเฮ็ดแล้วได้ขายงัวเลยได้อันนั้นเลยถ้าคันว่าสิสิอ่าเลี้ยงเพื่อขายลูกนะครับแต่ว่าคันซื้อมาขายไปก็อีกอีกแง่มุมหนึ่งเนาะ
<laughs> ต้องฟังไปเลยครับ แม่นครับ ครับ มันหมดพวกนั้นมันบ่จีรังอย่างยืนมันมันก็บ่เชิงว่ามันจะได้ทุกทุกอย่างตลอดบางเทื่อก็ขาดทุนซื้อมาก็ขาดทุนจังซี่นะแต่ว่าตัวนี้ก็คือถามว่าขาดทุนบ่ก็น้อยเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงหน่อยนะครับความเสี่ยงหน่อยแต่ว่ามันก็มันก็ยืนยืนทุนโดนเติบแน่เทื่อมันสิได้เป็นของเจ้าของเองจังซี่นะครับแต่มันสิออกผลผลิตออกมาเพราะว่าลางตัวก็หกเดือนเจ็ดเดือนก็จังสิได้ผสมเที่ยวหนึงก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณปีละโตจังซี่นะครับเออ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แต่มันสิใหญ่ก็เป็นปีก็จังสิได้ขายจังซี่นะครับ
อืมครับเอาบัดนี้เป้าหมายเอาถามอีกครับคำถามหนึ่งก่อนเป้าหมายของพี่นี่พี่วางไว้จั่งใดเป้าหมายของการเลี้ยงวัวเรา
เป้าหมายของการเลี้ยงงัวจริงๆแล้วผมก็ก็ตั้งเป้าหมายหลักคือมาเฮ็ดงัวเนี่ยก็คือจะพยายามพยายามเฮ็ดเฮ็ดให้มันได้ให้มันให้มันเป็นฟาร์มใหญ่กว่านี้ก็คือหมายถึงว่าอย่างน้อยๆให้มันมีจักสิบห้าถึงยี่สิบตัวจังซี่เป็นเป็นงัวแม่พันธุ์อ่าก็เพื่อเลี้ยงลูกมันจังซี่ถามว่ามันมันจะสามารถเลี้ยงตัวเราได้บ่คันคันขนาดนั้นแล้วคิดว่ามันมันเลี้ยงตัวเราได้แล้วก็เลี้ยงครอบครัวเราได้นำ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเลี้ยงงัวเนี่ยมันมันบ่ได้ว่าจะมาคลุกคลีกับมันตลอดคือเรามีเวลาให้มันตอนเช้าจังซี่เออเกี่ยวหญ้าเกี่ยวให้หัวอาหารเล็กๆน้อยๆจังซี่แล้วก็จบคืออย่างเวียนเราจะบ่ได้เฮ็ดหยังเลยจังซี่นะครับเราก็สามารถเฮ็ดแนวอื่นได้อีก
ครับ อืม ครับ
ซี่นะครับ
ครับ
ก็คืออยากอยากให้มันเป็นฟาร์มใหญ่ๆคือจังฟาร์มเสี่ยมุ่นเพิ่นนั่นล่ะไปเบิ่งแล้วโอ้ยถูกใจหลายโอ้ยอยากได้แบบนั้นแหละครับ
อา เออ มักแรงอะนะ
มากแฮงมากแฮง
ครับหัวหน้าต้อมเพิ่นก็ใจดีเนาะแนะนำนะครับแนะนำดีนะครับอ่าคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาศึกษาดูงานอยู่นี่มาได้บ่
<laughs> กะมาได้ครับแต่ว่าผมผมบ่ทันได้เก่งถึงขนาดพอจะให้คำแนะนำได้อาจจะคุยกันได้เออให้คำปรึกษา
อืม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนาะ
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนั่นก็ก็ยินดีครับยินดีอยู่
ยินดีนะครับว่าบอกพิกัดเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะ
ครับ บอกพิกัดก็คืออ่าอยู่อ่าบ้านนาดีครับบ้านนาดีตำบลยางสักนะครับแถวๆอ่างอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่
ครับ
แถวแถวอ่าเลยบรรทุกเรือมาหน่อยนึงแหละครับใกล้ๆใกล้ๆเมืองบ่ไกลปานใด
อืม ครับไปบ่ถูกมาบ่ถูกมีเบอร์ให้เพิ่นบ่
อ่าไปบ่ถูกไปมีอยู่ครับผมอ่าเบอร์โทรศูนย์แปดหก แปดหกเก้าหนึ่งสี่สองเจ็ดครับ
ครับอ่าโซเชียลมีบ่
โซเชียลมีครับผมเป็น Facebook
ครับ
เป็นชื่อจุมพลครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
ชุมพลนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ชุมพลนะครับมาให้ผมบารุสิเกตพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวนะครับมื้อนี้ก็ได้สาระความรู้มากมายนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม ดูฟังแล้วผมเนี่ย
ครับจากที่ได้คุยกับพี่ชุมพลนะครับก็จะได้เห็นว่าอ่าการลาออกจากงานนะครับก็มีต้องมีการวางแผนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับวางแผนการใช้ชีวิตวางแผนทางการเงินนะครับอันนี้ก็ เพิ่นก็ได้เห็นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเกือบประสบความสำเร็จแล้วนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับก็สามารถมาชมได้แล้วก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่าทางโซเชียลที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ